ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะกสิมาสัมภาษณ์ปู่ก้อมนะคะ ว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภตัวใดนะคะ เจวากสิมาอันเล่าสู่อันช่องเจวาให้ฟังเด้อค่ะเด้อพี่น้องผู้ใดที่ติดตามช่องเจวา channel นะคะ ก็จะได้รู้จักค่ะว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะคะ เดี๋ยวจะไปถามเพิ่นนะคะ ค่ะ มื้อนี้ครึ่งมื้อนะคะ ก็เลยสิถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปติดตามรับฟังรับชมนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะได้ตัวใดเด้อค่ะค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราไปติดตามปู่ก่อมของเทวินพูดนะคะ ว่าจะได้โชคลาภตัวไหนเนาะค่ะเนาะ ค่ะสักก็มาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มาแล้วค่ะ เรื่องกันเนาะ เล่าเรื่องเลขให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย พูดเรื่อง ความฝัน
เอางวดนี้หรืองวดก่อนงวดที่แล้วบ่ครับบ่
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันเป็นยังไงก็ว่าให้เพื่อนฟังบ้างเล็กน้อย
งวดที่แล้วนี่ ไปได้เลขมาจาก คุณย่า รัศมี
สีประไพงาม
ที่อยู่บ้านหมู่ม่นเนาะครับเนาะ มื้อนั้นมันเป็นวันหยุดงาน ผม ขี่รถเลาะไปเลาะมาจักเป็นอะไรคือมีแนว พาไปนี่ ขี่รถเลาะไปฮอดบ้านหมู่ม่นครับพี่น้อง ไปฮอดแล้วคนเต็มวัดหนึ่ง หนึ่งเขามีประชุมสองทำความสะอาดอ้อมบ้าน แล้วก็สิมีไทบ้านกลุ่มหนึ่ง กำลังยก ขอนไม้ขอนหยังอยู่แล้วครับ ผมก็บ่รู้จักอยู่ในหันว่ามี คุณย่า รัศมีอยู่เป็นต้นตะเคียนเนาะครับเนาะ เขาเอิ้นนะ ผมก็เลยเข้าไปย่างเข้าไปในวัด ไปก็ไปเฮ็ดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ย่างเข้าไปเฮ็ดเลยบ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นพี่น้องบ้านเขาบ่ได้เป็นนั่นเป็นนี่แล้วย่างเข้าไปเฮ็ด คือมีพลังหยังมา ให้ผมไปเฮ็ดนี่ ผมนี่สิเป็นคนบ่ค่อยแข็งแรงอ่อนแอ บ่ค่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ แล้วก็ยามเที่ยงมาก็อยากหิว คันหิวมาก็สั่นทดๆเขาโลด แต่มื้อน่ะไปเฮ็ดเนาะครับเนาะ คิดหยังเว้าหยังคือว่าออกหมดครับไอ้ ยกจังซั่นเด้อพี่น้องเอ้ยยกจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ยคันยกบ่ขึ้นก็เว้าล่ะ ขอให้ คุณย่าคุณหยังซ้อย ให้เฮ็ดด้วยสะดวกสบายก็ลุล่วงไปด้วยดี ตอนเที่ยงเขาหาข้าวมาให้กินผมก็บ่ยาก มีกำลังใจอยากให้เฮ็ด อยู่ตลอดเวลาก็นั่งพอดีกะ ซุมผู้อื่นเขาเจ้าก็กินข้าวนะครับเนาะ ผมก็ยืนอยู่คุยกันกับไทบ้านเขาหั่นละมีผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายอีกผู้หนึ่ง ก็เลยคุยกันว่าต้นไม้นี่ต้นนี่ ต้นใหญ่ส่ำนี้สิอายุจักปีคุยกัน ผู้ชายก็ว่าบ่ต่ำกว่า100 ปีละผู้หญิงบอกว่าบ่ต่ำกว่า200 ปี ผมละว่าให้มันต้องบ่ต่ำกว่า400 ปีได้คันต้นใหญ่ปานนี้ พอดีร่างทรงย่างมาพอดีครับไปทีนี้ ตอนนี้พักเที่ยงแล้วพี่น้อง ร่างทรงย่างมากับมายืนเฮี้ยงข้างผมอยู่ข้างขวามือผม ข้างขวามือผมนี่แหละ เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นมาว่ายืนมือคัดหลังนะเว้า บ่ได้ถามได้อย่างได้เพิ่นเว้าขึ้นมาเองเลย ฉันรู้ ว่าอายุเขาเท่าไหร่เพราะฉันอยู่กับเขามานานเพิ่นว่า ฉันสนิทกับเขาเพิ่นว่าฉันสนิทกับเขาเพิ่นว่า อายุของเขานั่น657 ปี ธรรมดาถ้าเราย่างไปใส่ย่างไปหยังสั่งหยังบอกหยังนี่ ไทบ้านเขาสิเคารพนอบน้อมเนาะครับพอเพิ่นเว้าซ้ำนี่ไทบ้านสองคนเขาเจ้าก็ย่างหนี ถอยออกไปครับเหลือแต่ผมผู้เดียว ผมก็บ่ได้เข้าใจเนาะว่าเป็นจังไดเป็นจังไดผมก็เลยถามเพิ่นต่อ ต้นนี่บ่ครับต้นใหญ่ๆกว่าหมู่นี่บ่ครับอันอายุ657 ปี ใช่ฉันอยู่กับเขาเพิ่นว่าฉันรู้จักเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ย่างไป ผมก็เลยมาคิด ไปคุยกันกับสองคนที่เพิ่นย่างถอยหลังไปนะ ผมแม่นเพิ่นให้เลขเฮาบ่พี่น้องบ่นั่นนะ จักแล้วเพิ่นว่า ก็เลย เมมใส่โทรศัพท์ไว้ก็เลยจำไว้หมู่มาก็บอกหมู่ ญาติพี่น้องมาเฮ็ดนำกันก็บอกเขาว่าเพิ่นบอกว่าอายุต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่ต้นตะเคียนนี่ คุณย่ารัศมีนี่อายุ567 ปี657 ปีนี่บ่แม่นเพิ่นให้เลขที่เฮาบ่ว่านั่นนี่ ก็พากันจดเอา มื้อนั้นวันที่15เพิ่นก็นำไปอีก ไปก็ได้เลขตัวนี้ละมาพี่น้องเขาได้ต่างคนก็ต่างเว้าปากต่อปากเนาะ มันจะมีผู้หญิงอีกคนนึงมาอธิษฐานอยู่หั่น ว่า คุณย่ารัศมีมักหยัง คุณย่ารัศมีก็เลยตอบร่างทรงก็บอกว่ามักกองยาว ยายคนนั้นแล้วก็เลยไปบนบานว่า คอยถือสามโตเสี่ยวกองยาวมาให้มื้อวันที่15นั่นล่ะมื้อนั่นล่ะ เพิ่นก็ไปเอาแป้งไปทาเนาะครับพี่น้องนะถ้าเพิ่นไปทาเพิ่นก็ได้083ต่างคนก็ต่างไปซื้อ แต่ตัว657นี่ได้หมดบ้าน ได้หลายต่างคน ต่างคนก็เว่าปากต่อปากเนาะ ว่าหมดบ้านน่ะก็อยากถือหมดทุกคนหมดละครับพี่น้องเอ้ย แต่ผู้นั้นน่ะถือ200,000กว่าอันผู้ได้083นะ เพิ่นก็เลยไปจ้าง วงกองยาวเนี่ยมาจากจังหวัดมุกดาหารไว้เด้อพี่น้องเลยเอามาเต้นมื้อวันที่ 17คำชะอีในมาจังหวัดมุกดาหาร
คำชะอี โอ
คุณไม่รู้จักอย่าพูด
้
เพราะมุกดาหารมาแต่พุ่นครับ เพิ่นจ้างมากับมาเต้นมาฟ้อน ตื่นเช้ามาวันที่17น่ะก็มียอดทำบุญตั้ง40,000กว่าบาทพุ่นได้ตอนเช้า บ่ได้นัดหมายกันมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังได้นี่ คือว่ามาฉลองซื่อๆนี่ เต้นกันเอากลองยาวมาอันนั้นซื่อๆมันก็เลยเป็นพิธี รีตองขึ้นมาบ่ได้นัดหมาย ผมก็ได้ตัวนั้นล่ะผมมาถือก็ได้57อันนั้นล่ะ ส่วนมากมาบอกพี่น้องบอกมาสุดทางบางคนก็ถือบางคนก็ซื้อแต่3ตัว อันซุ่มซื้อถือก็ซื้อ2ตัว57ตัวเดียวเลย ผมก็ถือตัวนั้นมันเป็นตัวเก่า เมื่ออื่นนี่ก็สิไปถวายหลอดไฟเพิ่น
ผมบ่ได้ลงแล้วมื้อนี้
สิไปถวายหลอดไฟเพิ่นได้มื้ออื่นอาจสิได้ตัวดีพี่น้องอยากได้ตัวดีก็ลองติดตามมึงได้มื้ออื่นสิได้คลิป ตัวใหม่ออกมาสดๆร้อนๆนะเพราะมื้ออื่นสิไปถวายหาเพิ่นบอกตัวดีอีก เพราะเพิ่นคุยกับผมนี่คือสิสนิทมาก เพราะเวลาเฮ็ดหยังบ่ได้นี่ผมอธิษฐานบอกเพิ่นนี่ ขอนยกบ่ขึ้นก็ยกขึ้นพี่น้องไง ขอนยู่ไปมันบ่ไปก็ไป พอเฮ็ดงานแล้ว3 โมงที่บ้านเขามายกมือขอบคุณขอบอย่างผม หมดบ้านหมดเมืองนั่นอยู่ในบ้าน10-20คนพวกเขาเจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพิ่นว่าที่มาซอย คันบ่มีเจ้าก็บ่แล้วเพิ่นว่าจักมันเป็นหยังหักแล้ว10คนมาดึงก็บ่ไปพี่น้องเอ้ย ขอนนะ บัดผมบอกว่าโอ้ยคุณย่าเอ้ยขอให้ความสะดวกสบายเด้อกำลังสิย้ายขึ้นไปอยู่หม่องดี หม่องหยังให้เอาขึ้นง่ายแน่ผมเอาด้ามเสียมน้อยๆไปงัดก็ขึ้นครับพี่น้องเอ้ยดึง10คนคือเก่าก็ไป เบิ่งมืออื่นนะพี่น้องเอ้ยคันฝันงวดนี้เริ่มฝันแล้วล่ะ ผมฝันว่า ไปเล่นไฮโล
อืม
ไฮโล ออกมาน่ะ2 3 4ในฝันน่ะไปแทงไฮโลเขา ก็ฝันเลยตีเป็น2 3 4มันไปโคราชไปฝันอีกไปบ้านขึ้นบ้านใหม่น่ะ ขึ้นบ้านใหม่ลูก ไปฝันว่าอยู่ในเฮือนน่ะ สิมีคนมาหลายมาหยังผมก็ไปบัดนี้ไผจะยิบนั่นยิบนี่เด้อเพิ่นเว้าน่ะ อยู่ในฝันน่ะเจ้าของเฮือนเพิ่นบอก ในเฮือนมีกล้องวงจรปิดเด้อเพิ่นเว้า
มีอีหลี
จักสิแปลมันก็มีอีหลีล่ะพี่น้องแต่ว่าความหมายในฝันเนาะ มีกล้องวงจรปิดไผห้ามยิบห้ามลักหยังเพิ่นเว้าน่ะ ผมก็ไปอยู่บ้านเพิ่น2 มื้อแล้วไปขึ้นบ้านใหม่อยู่หั่น บ้านเลขที่ใหม่เพิ่นก็บ้านเลขที่28ก็จักสิแปลว่าได้เนาะไปขึ้นบ้านใหม่ซื่อๆก็บ่ได้ตีเป็นเลขแต่ในฝันนั่นว่า มีกล้องวงจรปิดกล้องก็9วงจรจรก็7ปิดก็8ผมไปขึ้นไปจังซั่นน่ะว่าสิซื้อ978กับ2 3 4นี่ล่ะลองเบิ่งครับยังบ่ได้ฝันคักดอกพี่น้องเลยรอเบิ่งมื้ออื่นจังรอเบิ่งอีกชุดนึง มื้อนี้ก็คุยซำนี้ล่ะต้นสายปลายเหตุที่ถูกเลขคือไปได้มาจากคุณย่ารัศมีอยู่บ้านหมู่ม่น เพิ่นให้ถูกมา 3-4 งวดแล้วล่ะแต่ผมไปถูกงวดนั้นถูกจังหวะได้งวดนั้น เอาละซำนี้ล่ะครับพี่น้องกำลังใส่ ขี่กิโลอยู่
ค่ะพี่น้องคะ ปู่ก้อมเพิ่นก็ได้ซ้ำนั้นแหละค่ะ เพิ่นฝันเนาะ คันอยากได้ตัวโชคลาภก็คือสิเป็นตัวฝันนี่แหละค่ะ อันนั้นก็คือเล่าความฝันให้ฟังเนาะความเป็นมาของเจ้าแม่รัศมีเฮานะคะ คุณย่านะคะ อันนั้นก็คือความเป็นมานะคะ ตอนนั้น เพราะว่าคุณย่าเพิ่นก็ให้โชคลาภอีหลีนะคะ ตอนที่เพิ่นไปนะคะคือเพิ่นก็บอกเลยสิให้ตัวตรงเลยเนาะแต่มาเบิ่งเที่ยวนี้นะคะ ว่ามื้ออื่นนี้นะว่าสิเอาอันหลอดไฟนะไปถวายเพิ่นอยู่นะคะก็บ่รู้ว่าสิได้ตัวใดเนาะเฮาก็ จังฟังไปนำกันค่ะว่าเฮาสิได้ตัวใดนะคะ ตัวโชคลาภ บัดทีนี้ก็เลยว่า เลขปู่ก้อมก็เป็นเลขที่ฝันเอานะคะบ่ได้เอามานำไผอันที่เว้าให้ฟังอะ ก็คือเพิ่นฝันเองค่ะ <laughs> บ่ได้มีอาจารย์ใดฝันเอาเองทุกครั้งนะคะ คันพี่น้องว่ามักชอบหรือบ่ชอบจังใดก็ติดตามเนาะค่ะเนาะติดตามเบิ่งว่าสิเป็นเลขตัวใดนะคะ มื้ออื่นนี่ก็สิมี เธอไปถวายเพิ่นก็เธอได้ตัวโชคตัวลาภนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็จะเอามาลงในช่องให้พี่น้องได้ชมดูด้วยกันนะคะเผื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะเผื่อว่าจะได้ตัวโชคลาภตัวไหนนะคะ ปู่ก่อมก็มีแค่นี้แหละค่ะที่พูดให้ฟังนะคะ ก็มีคนติดตามเข้ามาบอกว่าอยากฟังความฝันของปู่ก่อมนะคะ ปู่ก่อมก็พูดให้แล้วนะคะ ก็คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเผื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะ ชอบไม่ชอบหรือยังไงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะถ้า ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ฟังช่องเจวา channel นะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะคะ ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ